ครับคลิปนี้ ผมจะให้พวกเราได้ดู ในวิธีการทำทรงพุ่ม ต้นไม้ นะครับ ว่า ไอ้ตรงนี้เป็นมะม่วงเบาใต้นะครับว่าการ คือทางสวนของเรานี่มีแนวคิดว่าการปลูกต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะไม้ผลนี่ถ้าหากว่า เราทำทรงพุ่ม ให้เขาได้เหมาะสมแล้ว อัตราการเจริญเติบโตเขาจะดีนะครับ บางทีก็ถึงแม้ว่าเราจะทำสวนแบบอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ แต่เราก็ มีวิธีที่จะต้อง ดูแลรักษาบำรุงรักษาเขาด้วย นะครับ อันนี้เป็นมะม่วง เบาใต้นะครับ ผมปลูกได้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับไอ้ต้นนี้ผมปลูกไว้ นะครับ ซึ่งการทำทรงพุ่มของสวนสิริจำนงนี่ส่วนมากเราจะทำทรงพุ่มตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ต้นเขาโตก่อนถึงไปแต่งทีหลังอะ ทีนี้มันก็ทำให้การทำให้รูปทรงเขายากกว่านะครับสำหรับผมแล้วผมชอบทำตั้งแต่ต้นเล็ก นะครับ โดยในแนวการทำของเรานะครับ เราจะทำเป็นพุ่มทรงพุ่มนี่ โดยปกติส่วนมากแล้ว ผมจะทำให้เป็น พุ่มชั้นแรก นะครับ จะทำให้เขาเป็นสามกิ่งขึ้นมาอย่างนี้เราจะเห็นว่า นี่ อันนี้เป็นมะม่วงเบาใต้ อันนี้ผมเสริมรากด้วย ผมเสริมราก เข้ามารากหนึ่ง เห็นว่า ชั้นแรกนี่เขาจะเป็นสามกิ่งแตกออกมาใช่ไหมครับ เป็นสามกิ่ง แล้วนี้ชั้นที่สองเขาก็จะให้เขา ทรงพุ่มชั้นที่สองนี่จะให้ประมาณ สามกิ่งสองกิ่งหรือสามกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปแล้วต้นนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก อันนี้จะประมาณสัก พอขึ้นมาชั้นนี้ก็จะมีอยู่7นะครับ7ทีนี้ต่อไปเขาก็จะแตกออกมาอีกนะครับ อย่างยอดนี้ก็เริ่มแตกออกมาแล้ว ยอดละ3นะครับ อย่างชั้น ที่1 3ชั้นที่2ก็จะมีประมาณสัก7ใช่ไหมครับ ถ้า7ถ้าหากว่าเราทำให้มันยอดมันเป็น 3อีกก็7 3 21ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอยอดชั้นที่3ทีนี้ก็จะปล่อยให้เขาไปเป็นไปตามธรรมชาติเขานะครับ พอทำนี้แล้วนี่พอผมทำถึงชั้นที่3แล้วนี่ มี3ยอด นะครับ อันนี้คือการลักษณะการทำทรงพุ่ม ของทางสวนเราจะเน้นไปลักษณะนี้ สำหรับไปมะม่วงนี่ทำง่ายๆครับ มะม่วงนี่ทำง่ายๆผมใช้วิธีสะกิดยอดเขานี่ครับ พอเขาแตกออกมายัง ใกล้จะเป็น ใกล้จะเป็นเดือยไก่นี่ผมว่าเอาเล็บมาสะกิดเขาให้เขาแตก ไอ้ตรงนี้ ไม่ให้เขาออกมาเดี่ยวๆเขาก็จะแตกออกเป็นหลายตา ออกมาเป็น3ปกติผมก็จะเอาไว้3ครับ3อันนี้คือลักษณะการทำทรงพุ่มของมะม่วงนะครับแต่ต้นไม้ประเภทอื่นก็ผมก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยครับ ทำเป็นชั้นที่1ประมาณ3หรือ4ชั้นที่2นี่ ก็ทำให้มันแตกเป็น3 3 3 3 9 9 3 27เป็นทำนองนี้นะครับทีนี้พอชั้นที่3แล้วค่อยปล่อยเขาเป็นไปตาม อิสระนี่ครับนี่ แต่ต้นนี้อย่างต้นนี้นี่ ผมอยากให้ดูต้นนี้ พอทำ อันนี้ทรงพุ่มอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง นะครับไอ้ต้นตะกี้นี้ ออกมาจะแตกตั้งแต่มาโคนต้นนี้สูงหน่อยนึง ต้นนี้นี่ออกมาเลยนี่ ผมเอาไว้ทั้งหมดเลยนี่ หกยอดเลยล่ะ ถือว่าเป็นชั้นแรก นะครับ ชั้นแรกเขาหกกิ่งเลยเขาก็แต่ง นะครับก็ถือว่าผมเอามาดูให้เบื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันว่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราทำทรงพุ่มให้มัน balance ให้มันสมดุลตั้งแต่ แรกๆแล้วนี่ มันก็จะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดี นะครับ ถ้าเราไปทำตอนมันโตแล้วนี่ บางทีเรากำหนดทิศทางของกิ่งนี่ได้ยากกว่าเล็กๆนะครับ อันนี้เป็น แนวทางการแต่งทรงพุ่มของเรา อันนี้ผมใช้ได้ทุก ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งผมก็ใช้ทฤษฎีนี้นะครับ พยายาม ทำทรงพุ่มให้เขา ให้แตก ออกด้านข้าง ให้มากๆเมื่อเขามีกิ่งมากนะครับธรรมชาติของผลไม้ทุกอย่างมันเขาจะออกลูกที่กิ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีกิ่งมากเขาก็มีโอกาสที่จะให้ลูกมากนะครับ ถ้ามีกิ่งเดียวโดดๆไปงั้นมันก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าหากว่าเราทำให้ทรงพุ่มมีกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะตาดอกที่จะมีเยอะก็เยอะนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ติดตามดูนะครับว่า ถ้าหากว่ามัน เห็นด้วย เป็นแนวคิดที่ถูกต้องก็นำไป ปรับปรุงในสวนของพวกเรานะครับ